พูดไม่ออกเลยค่ะ หนูดีใจมากรู้สึกว่าหนึ่งวินาทีที่เราต้องการมันมาถึงแล้วจริง ๆ แล้วก็ความพยายามที่เราพยายามมาตลอด2 ปีมันส่งผลในวันนี้แล้วค่ะ
น้ำตาไหลเยอะเหมือนกันค่ะ
เยอะอยู่ เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าต้องฮึบเอาไว้อะไรแบบนี้ค่ะดีใจมาก
นาทีจับมือลูกนาทีจับมือแล้วว่าฟังหน่อยเป็นไงบ้างตอนนั้น
หนูตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้ดีว่าทั้งสองคนความจริงสาวงามทั้ง 40 คนทุกคนขึ้นมาตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสวมมงกุฎหมด เพราะว่าเรามาด้วยความเต็มที่แล้วก็มาด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นจริง ๆ วินาทีนั้นคือตื่นเต้นมากๆค่ะ ในใจก็ ขอให้มีวินาทีของตัวเอง แต่ว่าก็ พี่ซูก็สุดยอดเหมือนกันค่ะ ก็นับถือพี่ซูมากๆค่ะ
เหมือนพูดอะไรกันเยอะเหมือนกันจังหวะนั้น
ตอนที่จับ
เห็นมันขยับปากได้ไหมลูก
เราจำได้ไหม
หนูเห็นหน้าน้องแล้วหนูก็บอกว่าไม่เป็นไรใกล้แล้วไม่เป็นไร
ใช่หนูก็พูดกับพี่ซูว่าแบบ my sister อะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่
สำหรับซูรีลูกความสำเร็จในวันนี้มันก็แบบครั้งแรกที่มาก็มาแบบไกลมากๆเลย
ของซูอะค่ะเสียงที่มันออกไปต่อโลกสำคัญมากกว่าตำแหน่งเนาะถือเราก็คาดหวังในการมงเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็ทำเต็มที่ในแบบของเรา แล้วก็วันนี้ก็อยากแสดงความยินดีนะคะ กับน้องโอปอ เราจะส่งน้องไปเม็กซิโกกันค่ะ
วันนี้ทุกคนก็บอกว่ามันก็สมมงแหละไม่ค้านสายตาเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามโอปอค่ะคิดว่าอะไรที่ทำให้เราไม่ค้านสายตาเลย
ค่ะ หนูมองว่ามันคือความมุ่งมั่นที่หนูพยายามมาตลอดค่ะ มันไม่ใช่แค่การประกวดในปีนี้อย่างเดียว แต่หนูเชื่อว่าหลาย ๆ คนเห็นว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูพยายามอะไรบ้าง แล้วก็สู้เพื่ออะไรบ้าง จนทุกวันนี้ก็จนวันนี้ คนเห็นแล้วว่าสิ่งที่หนูพยายามสู้เพื่อมันมาตลอดหนู สมควรที่จะได้รับมัน
หนึ่งวินาทีที่หนูพูดเมื่อกี้มันมีความรู้สึกอะไรบ้างลูกมันจำอะไรได้บ้างไหมคะตอนในหัว
มันปะปนกันไปหมดเลยค่ะ เฮ้ยไปลอง
ยังไงลูก
แต่ว่าหลักๆก็รู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วก็เหมือนหน้าทุกคนลอยมาแบบผ่านหนูเร็วมาก 0.1 วิคุณพ่อคุณแม่ ทีม คนรอบข้างเพื่อนๆผู้เข้าประกวด เรารู้สึกว่ามันคือ moment ที่เป็น moment ของเรา แต่ก็เป็น moment ของทุกคนเหมือนกันค่ะ
จริงๆมีความกังวลอะไรบ้างไหมคะ จนกว่าจะได้รับมงอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกคนที่เข้ามาใน top 5คือตัวเต็งหมดเลย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
น่ากลัวหมดเลยอ่ะ
ใช่ก็เราเห็นศักยภาพของเพื่อนๆค่ะ แล้วก็มีความ เรามองว่ามันคือแรงผลักดันให้เราสู้เต็มที่มากกว่า จนทำให้เราสำเร็จจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
คำถามยากไหมคะสำหรับโอปอล
ยากนะหนูมองว่ายากเพราะว่า มันอาจจะด้วยความกดดันด้วย แล้วก็เวทีด้วยค่ะ ด้วยบรรยากาศอะไรต่างๆ ถ้าเกิดว่านั่งตอบในห้องอาจจะไม่ได้ยากเท่านี้เนาะแต่ว่าด้วยบรรยากาศค่ะอย่างที่บอก แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าคำถาม top 5 top 3เป็นอะไรที่หินมากๆ วัดมันสมองกันเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้โอปอลเลือกตอบเป็นภาษาไทยมีเหตุผลไหมคะ
วันนี้หนู ตอนแรกก็กังวลนิดหน่อยนะคะ เรื่องการตอบคำถาม เพราะว่าหลาย ๆ คน concern เรื่องของเสียงเรา แต่ว่าหนูรู้สึกว่าวันนี้เราอยากขึ้นไปพูดสิ่งที่อยู่ในใจเราจริง ๆ สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนจริง ๆ แล้วหนูก็คิดแล้วว่าไม่ว่าวินาทีนั้นเราอยากที่จะพูดภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นไปตามที่อยู่ในใจเรา แล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสบายใจที่จะตอบภาษาไทยก็เลยตอบภาษาไทยค่ะ
อีกคนนึงที่คนชมก็คือชูเรื่องการตอบคำถาม เรารู้สึกว่าเราโอเคไหมเรารู้สึกว่าเราตอบได้โอเคหรือยังดีหรือยัง
ดีไหมคะ <laughs> เราก็เต็มที่ค่ะ ทุกรอบทั้งรอบ top 5 แล้วก็ top 3 เราตอบจากใจเสมอค่ะ
สำหรับซูรู้สึกว่ามันยากไหมครับสำหรับคำถามที่ได้
ยากนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ไหวพริบในการคิดเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันเราไม่ได้ตอบคำถามอะไรแบบนี้ทุกวันเนาะแต่ว่าก่อนที่จะมาประกวดก็มีการ train แล้วก็เตรียมพร้อมเรื่องการตอบคำถามค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ
จริงๆเรารู้สึกว่าอะไรที่ยากที่สุดอะของซู กับการประกวดเนี่ย
น่าจะ performance ค่ะ ของตัวซูเองน่าจะเป็น performance เพราะว่าการเรียนเดินเนี่ยซูก็เพิ่งเรียนได้มา 3 เดือนที่แล้วเองทุกคน
กับ final นี้รู้สึกปลดล็อกไหมคะจากกระแสพี่ริมอะไรต่างๆนานาก็วันนี้ก็แบบทำได้ดีมาก
ค่ะ ปลดล็อกค่ะปลดล็อกมาก ๆ เลย รู้สึกแบบ วินาทีมันผ่านไปเร็วมาก แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจกับผลงานของตัวเองในวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ
น้องมุกขา
ค่ะ
วันนี้แบบว่าเสียงเชียร์
ก็อยากให้เอามุกนะคะ เป็นตัวอย่างของคำว่าเวทีแห่งโอกาสจริง ๆ เพราะว่า ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นทีมใหญ่หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องอะไรนะคะ ขอแค่คุณมีความตั้งใจ คุณมีความมุ่งมั่น พัฒนาตัวเองฝึกฝน แล้วก็มีความกล้านะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองเพียงเท่านั้นนะคะ ใส่ให้เต็มที่เลยเวทีแห่งนี้นะเหมือนที่น้องไหมไทยเคยพูดว่ามงกุฎมีมงกุฎเดียวค่ะ แต่สายสะพายมีหลายอัน
ตั้งแต่ประกวดมามุกก็ได้ตำนานเยอะวันนี้ก็สร้างความเลิศไปเยอะ
หนูอยากไปดูมือถือมาก ตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อยากเหมือนกัน
เอาใจที่
เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟไม่อั้นค่ะ
รู้สึกว่าสะใจไหมคะกับผลงาน
สะใจไหมคะ
สะใจ
ไม่รู้แต่หนูสะใจมาก หลังเวทีแบบนั้นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
คือมันไม่ใช่แค่รางวัลเนาะเพราะเมื่อสักครู่เองที่เพื่อนๆขึ้นมาก็มิตรภาพเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ละคนก็มาแสดงความยินดีนะคะ อยากจะบอกว่าขอขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทุกคนอีกรอบหนึ่งค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมคะกับการประสบความสำเร็จบนเวทีนี้
มีอะไรจะพูดไหมเหรอคะ ก็ ทำเต็มที่เราก็จะได้ในสิ่งที่เราทำแค่นั้นเองค่ะใช่ค่ะ
เหมือนเราได้ปลดล็อกอะไร
สุดๆเลย มุกไม่ได้ร้องไห้เพราะเสียใจมุกร้องไห้เพราะดีใจด้วยซ้ำเพราะว่า มันส่งผลแล้วมุกก็รู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันคุ้มมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มองเห็นค่ะ
เวทีนี้ถือว่าตอบโจทย์เรา
ตอบโจทย์สุดๆนะคะตอบโจทย์
ไปต่อไหมคะ
ไปต่อค่ะเพราะเดี๋ยวออนแม่ปุ้ยส่ง
เออ
โอเค
ป๊อปปี้ลูกยังไงคะ
เป็นยังไงบ้าง
แม่บุโกะยิ้มไม่หุบเลย
โสดค่ะวันนี้ก็ ดีค่ะจอยเต็มที่ก็มีความกดดันบ้างเนาะแต่ก็พยายามเต็มที่กับทุกๆอย่างก็ปลดล็อกไปเยอะเหมือนกันกับ ระหว่างทางวันนี้อาจจะแบบว่าส่งมงไปให้น้องไปต่อส่งน้องไปเม็กซิโกนะคะแต่ว่าระหว่างทางเราคิดว่าเราได้สั่งสมอะไรที่มันมีคุณค่าต่อชีวิตเรามาก
เห็นว่าเป็นเวทีที่แบบเหมือนพยายามหรือว่าตั้งใจกับมันมากๆจริงๆ
มากจริง ๆแล้วก็ ใช่ค่ะ จนทำให้เราก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองจริงๆ ตามคอนเซ็ปต์ของเวทีเลยว่า Beyond Universe ไม่เคยรู้ว่าเราสามารถทำอะไรได้มากขนาดนี้จนมาประกวดเวทีนี้ค่ะ
มีอะไรอยากจะขอบคุณหรือขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
ก็อยากจะขอบคุณทีมทั้งพี่บุโกะแม่แดงนะคะ แล้วก็พี่กิฟต์โคซีดี แล้วก็พี่พี่ mentor ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ผลักดันให้ป๊อปปี้มาอยู่จุดนี้ ไม่ใช่ป๊อปปี้คนเดียวแน่นอนทีมเป็นผู้ดึงศักยภาพเราออกมา เราก็ขอบคุณตัวเองด้วย แล้วก็รวมถึง TPN แม่ปุ้ยแล้วก็ทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่ให้โอกาสป๊อปปี้ค่ะ
น้องใหม่ไทยลูกห้าคนสุดท้ายมันแบบว่า
เราแบบว่าปาดเข้ามาเลยลูกยิ่งใช้คำว่าปาดเลย
ตึ้งยังไงลูก
เป็นเกียรติมากค่ะ เป็นเกียรติมากที่ได้มายืน top 5 กับพี่ๆทุกๆคนเลย แล้วก็ขอบคุณทาง TPN ที่เห็น แล้วก็คณะกรรมการทุกคนที่เห็นค่ะ
มีความตั้งใจจะทำอะไรต่อไปในความแบบที่เราอยู่ใน position นี้ไหมคะ
ก็อย่างที่บอกว่าหนูอยากเป็นนักแสดงของช่องวันในฐานะ top 5 นั่นแหละ แล้วก็ตั้งใจจะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จต่อไปค่ะ
โอปอลูก
ท้ายปาด
ฝากกันเดี๋ยวจะไปเม็กซิโกเนาะแล้วก็ต้องมีภารกิจเยอะมากมาย
อย่างแรกก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่มาร่วมเฉลิมฉลองในวันของพวกเราทั้ง 40 คนเลย แล้วก็รวมถึง TPN Global Miss Universe Thailand ด้วย หนูขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างตลอด แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนู วันนี้หนูทำได้แล้วนะคะ แล้วก็ในอนาคตการไปเม็กซิโกจะเป็นยังไง เราก็ตอบไม่ได้ เพราะมันคืออนาคตเนาะ แต่ว่า เราไม่รู้ว่าปลายทางจะสมหวังหรือผิดหวัง แต่อย่างน้อยหนูมีหวัง แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความหวังไปกับหนูค่ะ
สุดสตาร์ไทยแลนด์สักหน่อยไหมลูก
<laughs>
ผมโร
เลยเหรอ โอเค
คิวเต็มได้เลยค่ะ
สุชาตาช่วงศรีไทยแลนด์
ขอบคุณค่ะ